เมล็ดขนุนนะครับ เอามาหั่นหั่นหั่นแล้วเราก็จะไปต้มนะครับ ในน้ำปลาร้ากับเกลือนะครับ ใส่เกลือกับน้ำปลาร้าเกลือสักช้อนหนึ่งน้ำปลาร้าสักช้อนหนึ่งนะครับ เอาไปต้มให้มันอ่อนนะครับ หลังจากใส่หม้อนะครับ เราก็ไปต้มให้เขาอ่อนนะครับ มันก็ทำคล้ายๆกันกับซุปบะเขือนะครับ แบบไม่ง่ายนะครับ นี่ติดไฟนะครับ ขึ้นเตาแล้วครับ เดือดแล้วนะครับ
ตอนนี้กำลัง ต้มนะครับ ต้มอยู่นะครับ
คงใกล้จะสุกแล้ว
ต้มเมล็ดขนุนนะครับที่
ถ้าเริ่มเละอ่อนแล้วเราก็ยกลงนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะเอาไปตำนะครับตำให้ไม่ต้องละเอียดมากนะครับซุปเนี่ย
วางลง อันนี้นะครับคือต้มมาสุก
นี่ครับเรายกลงมาแล้วนะครับ
รอที่จะนะครับ
พอยกลงมาแล้วขนุนที่เราหั่นไว้นะครับ ขนุน
เดี๋ยวเราจะ
เนื้อขนุนนะครับที่เราหั่นไว้นะครับ
ขนุนนะครับเนื้อขนุน
เนื้อขนุนนะครับที่เรา
ก็เอาน้ำน้ำซุป
หั่นไว้นะครับเราก็เอาน้ำร้อนๆนะครับ
ร้อนๆ
เทใส่แล้วครับ น้ำซุปปลาร้าเทใส่นะครับ เทใส่ในขนุนนะครับ
อืม
เราไม่ต้องให้เละมากนะครับ เนื้อขนุนนี่อืม
แล้วก็นะครับ
เราเอา
เอาเนื้อขนุนลงไปนะครับ
น้ำแช่ ขนุนไว้
นี่ครับ
เนื้อขนุนสักหน่อย แล้วเราก็เอาเมล็ดขนุนนะครับ กับถั่วฝักยาวกับแตงนี่เอามาตำนะครับ แล้วเทน้ำออกให้หมดก่อนนะครับท่านผู้ชม
โอ้ร้อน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 
แล้วก็เทน้ำออกให้หมด พอเทน้ำออกให้หมด เราก็มานี่ครับ
เนื้อขนุนนะครับ ใส่ลงไปนะครับตำนะครับ
เขี่ยเขี่ยลงไปในครกนะครับ เราจะได้บรรเลงเพลงตำนะครับตำให้มันเป็นตำนานเลยนะครับก็ตำนานๆมันก็จะเละเป็นโจ๊กเด้อพี่น้อง นี่มาเบิ้งสูตรง่ายๆครับ ซุปในบักมี่ครับ
นี่ครับ
ซุปในบักมี่
แล้วเราก็ตำนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะตำนะครับตำเนื้อขนุนนะครับ
กำลังร้อนๆแล้วก็ตำเด้อพี่น้องตำตำยันไล่ตาเด้อครับ เพราะว่าบ่มีผู้ใดทายกล้องให้นี่นะครับ ซุปในบักมี่ตำตำชึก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 นะครับตำนะครับ
แล้วเราต้มเละๆก็จะตำง่ายนะครับ
ตอนนี้บรรเลงเพลงตำนะครับ
แล้วแต่ แล้วแต่ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบแบบ
เพื่อที่จะให้ ขนุนนะครับ
เละมาก
เละเป็นโจ๊กประมาณนะครับตำนานเละเป็นโจ๊กเด้อพี่น้อง นี่ตำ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 คือผมไม่เอาละเอียดเละมากนะครับในเวลาต้มถ้าใครต้มนานๆมันก็จะเละดีตำง่ายนะครับ อันนี้ผมหิวข้าวแล้วผมไม่ต้มนานนะเพราะว่าหิวข้าวรีบติดทำรีบกินนะครับ
ตำใส่กันกับแตง นะครับ มีแตงมี มีอะไรก็มาใส่ได้นะครับ
หลังจากที่เราตำข้างในก็จะมีถั่วฝักยาวอยู่สองอัน แล้วก็แตงอยู่สองลูกนะครับ แตงเล็กๆตำนวดใส่กันประมาณนี้นะครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราตำเสร็จนะครับ หลังจากที่ตำเสร็จเราก็หั่นนะครับ
มี
ผักชีผักชีผักหอมเปรย์นะครับผักชีฝรั่งนะครับ
นี่ครับ
แล้วก็ผักชีลาวนะครับ
หอมเป
ที่จริงต้นหอมไม่มีวันนี้
ผักชีลาวนะครับผักชีลาวนะครับ
เอาง่ายๆแล้วหิวข้าวแล้วหั่นหั่นหั่นนะครับ หั่นชับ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 เลยนะครับ นี่หั่นชับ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 
นะครับ
จากนั้นเราก็ใส่พริกผงลงไปนะครับ
อืมผงใส่
ใส่พริกผงชึกลงไปใส่มากเผ็ดมากนะครับ
ผงนะครับ
หลังจากนั้นก็ใส่ผงนัวผงชูรสสักหน่อยนะครับ
ไม่ต้องตั้งกล้อง
ใส่มากแซ่บมากเลยครับผงชูรสนี่ อย่าใส่หลายมันมีน้อย นะครับ แล้วก็ เอาเนื้อขนุนใส่นะครับ เนื้อขนุนใส่ลงไป กับน้ำซุปนั่นแหละใส่แม่งพร้อมกันเลย
ขนุนครับ
อืมครับใส่น้ำซุป
เนื้อขนุนมาใส่นะครับ ปั๊บ
ใส่เนื้อขนุนลงไปตำแล้วก็ตำสักหน่อยนะครับแล้วก็
เนื้อขนุนมาใส่
ใส่น้ำซุปนะครับ
ใส่น้ำต้มนะครับ
ไม่ต้องตำก็ได้นะครับ
น้ำซุปที่ต้มปลามา
เพราะว่าขนุนมันไม่อยากให้มันเละนะครับ ให้มันเคี้ยวลึดๆๆๆนะครับ แล้วก็ยั่วๆจังหน่อยนะครับยั่วๆนะครับยั่วๆนะครับ นี่ยั่วๆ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 นะครับ ถ้าชอบเละก็ใส่น้ำเยอะนะครับ ถ้าไม่ชอบเละก็ใส่น้ำ น้อยๆนะครับ
ลองชิมก่อนนัวลึกไหม
ลองชิมดูมันนัวไหม
อือหือ
นัวลึกๆ
มันก็ผ้านะ
หลังจากชิมดูแล้วเราก็ใส่ผักเลยนะครับผักชีนะครับผักชีหอมเปรย์ผักชีลาวนะครับ ถ้ามีต้นหอมก็ใส่ต้นหอมได้นะใส่ได้หมดนะครับ ผัก ให้มันหอมนะครับ มีสะระแหน่ก็ใส่สะระแหน่ลงไปเลยครับ หอมโอเคนะครับ นี่ เดี๋ยวจะได้เปิดพิสดารนะครับการงานนี้ พาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมมาเปิดพิสดารในมักมี่ซุปแซ่บอีลี่นะครับ อือหือแสดงว่าต้องแซ่บแน่นอนเลยแบบนี้ ดูหน้าตาครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะเอาถ้วยมานะครับ นี่ครับเอาถ้วยมาเทลงไปเลยครับรับรองว่ากินแล้วท้องไม่เสียครับพี่น้องกินแล้วมันแซ่บอีหลีเด้อครับงานนี้นี่ครับซุปนะครับซุปในบักมี่นะครับจัดให้ครับ ของทุกอย่างซุปได้หมดครับในโลกนี้ ขอแต่ต้มให้มันอ่อนๆแล้วเราก็เอามาทำซุปได้หมดเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำซุปในบักขามให้ดูนะครับมันว่ามันจะซุปได้ไหมในบักขามนี่ เดี๋ยวคอยดูนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะทำให้ท่านผู้ชมดูซุปในบักขามด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้กินซุปในบักมี่ไปก่อนเด้อพี่น้อง นี่หน้าตามันก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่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  นี่ อันนี้มันมีเนื้อของอ่า ข้างๆเนื้อขนุนนะมันเป็นเส้นเป็นเส้นผมก็เอามาต้มใส่นะครับโอ้โหนี่ท่าทางมันจะแซ่บอะไรขนาดนั้นนะครับพี่น้องนี่โอ้โห นี่ แซ่บคักบ่แซ่บคักแซ่บคักโอ้โห ครับ มันแซ่บคักนะครับโอ้โห นี่มีขนุนเป็นเม็ดกินกลึดกลึดกลึดได้สบายนะครับท่านผู้ชมนี่คำบักเอฟเลยนะครับ แซ่บอีลี่ครับ เดี๋ยวจะแซ่บขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปทำกินดูนะครับรับประกันความแซ่บครับท่านผู้ชม ข้าวเหนียวไม่มีนะครับที่จริงต้องกินกับข้าวเหนียว กินแม่งกับข้าวต้มนี่หรอวะ อือหือ ผัก กินตรงนี้ ทำที่นี่กินที่นี่ แซ่บอีหลี นี่กลิ่นหอมของขนุน อือหือ มันแซ่บใช่ปะ ผักกับ อือหือ อืม อืม มันจะ ธรรมดาเรากินแต่ ลูกขนุนนะอันนี้เราเมล็ดของมันนะครับ อือหือ ผักกินได้ทุกชนิด อือหือครับ
ไม้ขนุนน่ะ หั่นก่อนนะครับไปต้มมันก็สุกแล้ว ในถั่วฝักยาว หรือ แตงได้นะ มะเขือ ไม่มีนะครับ อือหือ ผักแช่ตู้เย็นแม่งไม่หมด อือหือ ทุกอย่างซุปได้หมด อ้าวหมด อือหือ อือหือ ครับ เดี๋ยวแค่นี้ เดี๋ยวตอนเย็นทำกินใหม่ อืม อร่อย